จะเลือกใครดีอ่ะความรักครั้งนี้ เพราะว่าดูเหมือนว่าเร็วๆนี้จะมีพ่อหนุ่มมาให้คุณเลือกถึงสองคนเลยค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงแห่งเดือนแห่งวันที่ที่ <laughs> คุณมีดวงเสน่ห์น้ำเมตตาสูงปี๊ดและมีแต่คนให้ความสนใจคุณ หลายคนเลยที่จะเข้ามาจีบคุณที่จะเข้ามาขายขนมจีบ แล้วความรักครั้งนี้มันทำให้คุณแบบอุ้ยเลือกไม่ถูกเลยจะเอาคนไหนดีคนเข้ามาชอบคุณเยอะมาก มาก <laughs> ต้องบอกเลยว่าเร็วๆนี้นะคะมีเกณฑ์ที่คนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ คุณจะเจอคนที่เข้ามาจีบเข้ามาขายขนมจีบคุณเยอะมากแล้วแต่ละคนนะคะโปรไฟล์ดีงานดีหน้าตาดีดูหล่อดูเท่บางคนที่มีอายุเยอะกว่าคุณหรือเป็นคนที่วัยรุ่นแต่หน้าตาแบบสไตล์นายแบบอะเออคือมีความหล่ออีกคนนึงจะมีความรูปร่างหน้าตาที่ดูดีเป็นเหมือนนักธุรกิจหรือเป็นคนที่เป็นหัวหน้างานนัก ซี อี โอ หรือท่านที่มีความเป็นป๋าสายป๋ามากๆที่จะเข้ามาจีบคุณสองคนนี้ที่เขาจะเข้ามาจีบคุณบอกเลยค่ะว่าไม่มีใครยอมใครค่ะแล้วหนึ่งในนั้นคุณจะเจอป๊าป๊านะคะที่จะเข้ามาเปย์เข้ามาปนเปื้อคุณมาเปย์คุณคุณอยากได้อะไรคุณต้องการอะไรคุณไม่ต้องพูดค่ะคุณแค่โพสต์รูปผ่านโซเชียลเดี๋ยวป๋าคนนี้จะเปย์คุณเองหรือคุณแค่เอ่ยว่าคุณต้องการอันนั้นอันนี้ถ้าเขารู้เขาจะเปย์คุณไม่อั้นค่ะเพื่อเพื่อจะได้เข้ามาเอ่อพิชิตใจคุณโอ้ลิ้นพันเลยจ้ะเจอเหตุการณ์แบบนี้เจอไพ่นี้แม่หมอไปไม่ถูกเลยนะป๋าคะถ้าเกิดว่าบัญชีของลูกศิษย์แม่หมอมันมันหาไม่เจอหรือว่ายังไงป๋าแม่หมออยากจะบอกว่าในบัญชีแม่หมอยังว่างอยู่นะคะป๋าสามารถโอนมามาบัญชีนี้แทนลูกศิษย์แม่หมอได้นะคะ <laughs> ว่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วแม่หมอเข้าประเด็นโอเคค่ะทุกคนคืออยากจะบอกว่าป๋าเนี่ยจะมีความเปย์อะและไม่ใช่แค่เปย์แค่คนเดียวหรอกเป็นพลังงานของคนสองคนที่เขาแอบรักแอบชอบคุณแอบปลื้มคุณแล้วเขาจะไฟเขาจะสู้ด้วยการเปย์ค่ะสองคนนี้เขาจะแย่งคุณมาด้วยการเปย์ค่ะใครเปย์หนักกว่าคนนั้นจะได้คุณไปครอบครองค่ะป๋าคะแม่หมอยังว่างนะคะป๋าคะ บัญชีนี้ บัญชีนี้ยังว่างอยู่นะป๋าป๋ามามามาหน้าช่องแม่หมอได้นะป๋า คือต้องบอกว่าคุณสวยมาก สวยจนผู้ชายแย่งกัน อ่ะ นี่ เปิดไพ่มาก็จึ้งอีกค่ะ ทำไมถึงจึ้ง เพราะว่าสองคนนี้หนึ่งในนี้จะทำให้คุณได้ออกจากคาน จะทำให้คุณออกจากชีวิตโสด นำไปสู่การเป็นครอบครัว การขอเป็นแฟน การพาออกเดท แล้วก็นำไปสู่การสละโสด การที่คุณตกลงปรงใจที่จะเป็นคนรักของเขา ที่จะเป็นแฟนของเขาคนเดียว ไพ่มรดก คนคนนี้รวยมาก โคตรรวย นี่คือไพ่เศรษฐีอภิมหาเศรษฐีที่มีบ้านอย่างกับคฤหาสน์เนี่ย อยู่กันแบบเนี้ย มีคุณตาคุณยาย มีหลาน มีน้องหมา มีสัตว์เลี้ยงส่วนตัว มีห้องส่วนตัว มี safe zone คือเป็นที่นับหน้าถือตาในสังคมที่เขาอยู่ เขารวยมากค่ะ ลูกดวงขา ลูกดวงว่า แม่หมอมึงอย่าเวอร์ได้ไหมมึงอย่าลากเสียงขนาดนั้นได้ไหม ได้อยู่ค่ะ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวมัน เดี๋ยว energy มันไม่ได้แล้วใช่ไหม มันต้องถึงอักขระรสไง บอกไปหลายคลิปแล้ว <laughs> เล่นกันด้วยสิ <laughs> เนี่ยเขามีความแบบ รวยมาก แล้วรับรองว่าถ้าคุณไปอยู่ในครอบครัวของเขานะ คนคนนี้นอกจากจะเปย์แล้ว ผู้หลักผู้ใหญ่คุณแม่ของเขา เห็นไหม คุณยายคุณแม่ของเขาเนี่ย จะเอ็นดูจะรักคุณมาก จะชอบคุณมากค่ะ จะจะแบบเอ็นดูคุณเป็นพิเศษเลย คุณจะอยู่ในครอบครัวที่สุขสบาย ย้ายไปอยู่ในบ้านไฮโซ ย้ายไปอยู่กับสามีในบ้านหลังไฮโซ ในบ้านที่เกิดความร่ำรวยมหาโภคทรัพย์มหาเศรษฐีในบ้านหลังนี้ค่ะ อันนี้คือคฤหาสน์ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ น้อมรับพลังงานดีดา พลังงานสดใส พลังงานสายเปย์ พลังงานสวยเลือกได้ อันนี้กันไปได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ หากว่าทุกคนชอบจริตการอ่านไพ่ การทำนายทายทักของแม่หมอมากๆ สาธุขออำนาจบารมีจากพ่อยกแม่ยกของแม่หมอทุกๆคน สามารถนะคะเป็นกำลังใจให้แม่หมอผ่านบัญชีนี้ได้เลย แม่หมออยากนำเงินไปสร้างปู่พญานาคด้วยนะ ฉันจะเปิดสำนักความรัก แม่หมออยากสร้าง <laughs> จริงๆ พูดจริงไม่ได้ตลกนะ เดี๋ยวพวกเราจะได้เห็น แม่หมออยากสร้างพญานาคแบบคู่รักในสำนักของแม่หมอเอง เพื่อเปิดให้ไอ้เต้าข้างรักทุกๆคนได้เข้ามาสักการะบูชามาไหว้ขอพร องค์ปู่องค์ย่าโดยเฉพาะเรื่องความรัก แม่หมออยากสร้างปู่องค์ดำกับแม่ย่ามณีจันทานาคราชนะคะ เป็นพญานาคสีดำแล้วก็พญานาคสีขาว เป็นคู่รักสายบุญ เป็นคู่รักอำนาจบารมีนะใครบูชาพญานาคเนี่ยโดยเฉพาะการสร้างพญานาคแบบคู่รักจะทำให้เราเสริมดวงในเรื่องของความรักของเราทำให้เราสมหวังในเรื่องเอ่อความรักง่ายขึ้นขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาที่คุณเจออยู่ในเรื่องของความรักของคุณกับคู่รักของคุณให้มันออกไปนะคะแล้วก็เสริมดวงเรื่องอำนาจบารมีเพราะว่าปู่องค์ดำแกดุมากแกจะเป็นสายที่ดุมากศัตรูหมู่มารจะทำอะไรแกไม่ได้คุณไสยมนต์ดำจะเข้าถึงลูกหลานท่านไม่ได้อย่างแน่นอนนะคะและแม่ย่ามณีจันทานาคราชเป็นพญานาคตัวแทนของเออเสน่ห์นะเมตตาแกจะเก่งด้านเสน่ห์เก่งด้านการทำพิธีกรรมเนาะและพญานาคเนี่ยยังเป็นตัวแทนของโภคทรัพย์ ความร่ำรวยมีกินมีใช้ไม่ขาดมือเพราะว่าสายยานพญานาคของเราจะมีทรัพย์สมบัติที่เยอะมหาศาลมากท่านจะชอบประทานโภคทรัพย์ให้กับลูกหลานของท่านนะใครบูชาพญานาคคุณจะรวยเงินทองคุณไม่ขาดมือเลยเหมือนที่ลูกศิษย์แม่หมอถูกหวยกันเพียบเลยหลังจากที่โอนเงินมาร่วมกันสร้างพญานาคในเดือนที่ผ่านมานะคะเพราะฉะนั้นทุกคนโอนเงินมาเท่าไหร่ก็อย่าลืมทักไลน์หลังบ้านมารับอ่าวอลเปเปอร์สายมูฟรีๆพร้อมกับเลขนำโชคตามลัคนาตามวันเกิดฟรีๆนะคะทางไลน์ได้เลยกับแม่หมอได้เลยค่ะ